เป็น introvert หรือไม่ เป็นคนอ่อนไหวง่ายหรือเปล่า วันนี้มีหนังสือมาแนะนำสองเล่มนะคะ ก็เป็นหนังสือสองเล่มที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองในมุมเหล่านี้มากขึ้นนะคะ เล่มแรกก็คือ Actually I'm an Introvert ค่ะ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งคือ The Handbook for Highly Sensitive People นะคะ ทั้งสองเล่มนี้พลอยก็อ่านมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักตัวเองมากนัก หรือว่ามีคำถามว่า เอ๊ะ ตกลงฉันเป็น introvert extrovert หรือทำไมฉันรู้สึกอ่อนไหวง่ายจัง คือพลอยว่าสำหรับคนที่เป็น introvert เนี่ยอาจจะค่อนข้างชัดเจนในตัวเอง ค่อนข้างรู้จักตัวเองมากเพียงพอนะคะ เหมือนกับเรารู้ว่า energy ของเราเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเมื่ออยู่ท่ามกลางคนมากมาย หรือเราต้องใช้พลังงานเยอะมากเมื่อเวลาอยู่กับคนเยอะๆอะไรแบบเนี้ยพลอยคิดว่าคนที่เป็น introvert เนี่ยจะค่อนข้างรู้จักและก็เข้าใจตัวเองดี แต่ว่าคนที่เป็น ambivert หรือเป็น extrovert หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีคำถามว่า เอ้ย ตกลงฉันชอบเข้าสังคมไหมนะ หรือฉันเป็นคน introvert กันแน่นะ ซึ่งประสบการณ์เนี้ยเกิดขึ้นกับเราโดยตรงเหมือนกัน ก็คือพลอยอะปกติเป็นคนที่เรียกได้ว่าเราคิดว่าตัวเองอะเป็น extrovert มาตลอดอะนะคะ แล้วก็จนกระทั่งมีอยู่ช่วงหนึ่ง เราก็เริ่มรู้สึกว่า เออ เราเริ่มรู้สึกติดบ้าน รู้สึกแบบ enjoy กับการอยู่บ้าน enjoy กับการอยู่คนเดียว รู้สึกมีความสุขที่จะได้พักผ่อนด้วยแบบการอยู่คนเดียว ก็เลยเริ่มมีคำถามว่า เอ๊ะ หรือว่าบุคลิกของเราจะเปลี่ยนไปจากการเป็นคนชอบเข้าสังคม เปลี่ยนเป็นคนชอบเก็บตัวหรือเปล่านะ ก็เลยได้ไปเจอหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ Actually I'm an Introvert เนี่ยเล่มเนี้ยค่ะ จริงๆตอนที่พลอยซื้อมาเนี่ย ไม่ได้รู้ว่ามันไม่ใช่หนังสือจิตวิทยานะคะทุกคน มันคือหนังสือวรรณกรรม เหมือนเป็นเรื่องราวชีวิตของคุณเจ้าของผลงานนี้ค่ะ ก็คือคุณนำอินซุกเนี่ยเขาเป็น introvert นะคะ แล้วเขาก็มาบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาในมุมของคนที่เป็น introvert ว่าไลฟ์สไตล์เป็นยังไง ความรู้สึกนึกคิดเป็นยังไง เล่มนี้ก็เลยจะทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจความเป็น introvert มากขึ้นตั้งแต่เปิดเล่มมาค่ะ เขาก็จะมีแบบทดสอบมาให้เราลองตอบคำถามดูนะคะ ประมาณ สิบสอง ข้อว่าเราเป็น introvert หรือเปล่า พอยกตัวอย่างคำถามให้ฟังละกันค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีใจมาก หรือมีความสุขมากก็อยู่คนเดียวได้ มั่นใจว่าจะไม่รู้สึกเบื่อแม้ไม่ได้ออกจากบ้านและไม่ได้เจอใครเลยเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ หรือไม่ชอบเรื่องวุ่นวาย แล้วถ้าสะสางเรื่องนั้นไม่ได้ก็จะรู้สึกเครียดอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครตอบ yes ในทั้ง สิบสอง ข้อนี้นะคะ เขาก็จะมี ranking อยู่ว่า เออ ได้ yes กี่ข้อ แปลว่า คุณน่าจะเป็น introvert หรือว่าได้ yes กี่ข้อแปลว่าคุณน่าจะยังเป็น extrovert ซึ่งพอพลอยทำอะค่ะ มันก็ค่อนข้างไปอยู่ในทางของคนที่ชอบเข้าสังคมก็คือเป็นคน extrovert นะคะ ทีนี้ก็เลยแต่ก็ยังเปิดใจในการที่จะอ่านหนังสือต่อไปเรื่อยๆอะนะ มันก็ทำให้เราได้เข้าใจคนที่เป็น introvert มากขึ้นอะนะคะ แล้วพลอยบอกก่อนว่าเราคิดว่าการเป็น introvert อะมันไม่ได้เป็นข้อเสีย หรือว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องแปลก หรือไม่ได้เป็นเรื่องแปลกแยกจากสังคมอะเออ มันแค่เป็นลักษณะของบุคลิกของคนที่มันแตกต่างกัน คนที่เป็น introvert เนี่ยอาจจะมีความชอบใช้พลังงานอยู่กับตัวเอง พลังงานหมดง่ายเมื่ออยู่กับ คนเยอะๆ แล้วก็เท่าที่พลอยลองถามเพื่อนที่เป็น introvert อะค่ะ เขาอ่านเล่มนี้แล้วอะเขาก็รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับความเป็นเขาด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเล่มนี้นะคะก็ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่หนังสือในเชิงจิตวิทยาก็อยากจะแนะนำให้อ่านสำหรับคนที่เป็น introvert เนี่ยพลอยว่าก็คงจะได้ engage เนาะได้รู้สึกแบบมีส่วนร่วมกับหนังสือ ได้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ไม่แน่ใจในตัวเอง หรือว่าคนที่เป็น extrovert เนี่ยก็ยังคงแนะนำให้อ่านนะ เพราะว่ามันก็ช่วยทำให้เราอะเข้าใจคนที่เป็น introvert มากขึ้น รวมไปถึงก็เข้าใจตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ disclaimer บอกก่อนนะว่าสไตล์ของคนเขียนนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของการเล่าเรื่อง ชีวิตตัวเองที่ค่อนข้างที่จะใช้ stereotype ของการเป็น introvert มาเล่าพลอยเองเนี่ยตอนที่อ่านอ่ะพลอยก็มีข้อสงสัยแล้วก็มีดาวค่อนข้างเยอะนะว่าหลายๆอย่างที่เขาซึ่งบอกว่าเขาเป็น introvert เนี่ยเขารู้สึกพลอยก็เชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ไม่ว่าคนจะบุคลิกลักษณะไหนก็สามารถที่จะมีความรู้สึกแบบนี้ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะค่อนข้างมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเออมันเป็นความเหมารวมไปหน่อยนะคะ แต่ว่าที่ยังคงแนะนำให้อ่านก็คือมันช่วยทำให้เราได้เห็นภาพของชีวิตจริง เออ มันเป็นการเล่าเรื่องราวที่ไม่ใช่ทฤษฎีในเชิงจิตวิทยา มันเป็นเรื่องราวชีวิตจริงๆของคนที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น introvert ทีนี้พออ่านมาได้สักพักนึงอะค่ะ เราก็ได้เริ่มจับสังเกตได้ว่า อ๋อ คนที่เป็น introvert เนี่ยเขาจะค่อนข้างที่จะมีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษในเรื่องของระบบประสาทนะคะ อย่างในหน้าหนึ่งเนี่ยเขาเขียนเอาไว้เลยว่าคนชอบเก็บตัวซึ่งมีระบบประสาทอ่อนไหวง่ายเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว รู้ดีว่า คนเป็นสิ่งเร้าที่ทรงพลัง ที่สุดในโลก ถ้ารู้สึกเหนื่อย เมื่อถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าอื่นๆ ฉันสามารถสกัดกั้นได้ แต่สำหรับคนไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าทั้งการให้และรับในเวลาเดียวกัน จึงทำให้เหนื่อยขึ้นเป็นสองเท่า เพราะฉะนั้นถ้าจำนวนของคนที่ต้องสื่อสารด้วยเพิ่มขึ้น สิ่งเร้าก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นมากขึ้นไปอีกหลายเท่าตัวเลย อืม เราก็รู้สึกว่า เอ๊ะ หรือว่า สิ่งที่เรารู้สึกสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการเป็น introvert หรือ extrovert เออ มันอาจจะเป็นบุคลิกอีกแบบหนึ่ง ซึ่งคือบุคลิกที่มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ แล้วก็แบบเออพอดิบพอดีเลยนะ ที่ได้ไปเจอกับหนังสือเล่มหนึ่ง ก็คือเล่มนี้ทฤษฎีของความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ เล่มนี้ก็มี questionnaire เหมือนกันประมาณ ยี่สิบสอง ข้อ ที่จะถามให้เราตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ ซึ่งถ้าใช่เกินจำนวน ranking ที่เขาจัดไว้อะค่ะ ก็อาจจะถูก define ได้ว่า โอเค เราน่าจะเป็นคนที่ highly sensitive สำหรับตัวเพเองก็ได้อยู่ในช่วงกลาง แต่ว่าเป็นเพดาน ของของแรงตรงกลางที่ค่อนมาทางฝั่งคนที่เป็น highly sensitive people แล้วนะคะ ซึ่ง highly sensitive people เนี่ยก็เหมือนกันไม่ได้เป็นโรคนะ ไม่ได้เป็นความผิดปกติใดๆ แต่ว่าก็เป็นบุคลิกลักษณะอีกประเภทหนึ่งของคนในโลกใบนี้นะคะ อย่างที่หนังสือเขาบอกไว้อะมัน มันไม่ได้เป็นแบบจำนวนน้อยๆเลยนะ เขาบอกว่าในทางสถิติเนี่ยจะมี หนึ่งจาก ห้า คนก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดมาพร้อมอาการประสาทรับรู้ไวมาก อ่า ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรบนโลกนี้ก็คือเป็น highly sensitive people นะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็น highly sensitive people เนี่ยเป็น introvert คนที่เป็น extrovert ไม่น้อยก็มีอาการของการเป็น highly sensitive people เช่นกัน ซึ่ง highly sensitive people เนี่ยเขาบอกว่าแนวคิดเนี่ยค่ะ มันก็ได้มีการพูดถึงมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คือในเชิงจิตวิทยาก็มีงานวิจัยที่ค่อนข้างหลากหลายที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะ โดยที่งานวิจัยหลายๆชิ้นนะคะ ก็บอกว่ามันเป็นอาการที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่กำเนิด มันไม่ได้เป็นความผิดปกติหรือว่าเป็นโรคอะไร แล้วก็ไม่เกี่ยวกันกับว่าคนที่เป็นคนอ่อนไหวง่ายจะเป็น introvert หรือว่าจะเป็น extrovert เนาะ ซึ่งคร่าวๆอะค่ะ คนที่เป็นคนที่อ่อนไหวง่ายเนี่ยจะมี ประสาทรับรู้ที่ค่อนข้างไว ไม่ใช่แค่ในเชิงแบบในเชิงจิตใจอะ เออ แต่ในเชิงกายภาพด้วย คือบางทีที่แบบเสียงดังมากๆ เราจะรู้สึกแบบ อยู่ไม่ไหวอะ หงุดหงิดอะไรเงี้ย หรือว่าไม่ ไม่สามารถที่จะอยู่ตรงนั้นได้ บางทีแบบถ้าเราเจอเปิดทีวีเสียงดังๆอะไรเงี้ย พลอยเองก็เป็น ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่ไหวอะ อยู่ไม่ไหว ต้องแบบ หลีกออกมาจากตรงพื้นที่นั้นๆอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางทีที่แบบดูละครตั้งแต่ตอนเด็กๆอ่ะ ก็จะร้องไห้ตามตัวละครได้แบบง่ายมากนะคะ แม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะไม่ได้มีอะไรที่แบบรุนแรงในเชิง emotional ขนาดนั้น ก็จะแบบเป็นคนที่ซึ้งง่ายร้องไห้ง่าย หรือแม้แต่เวลาดู The Voice อะเธอ คือ The Voice เวลาที่ผู้แข่งขันมาร้องเพลงใช่ไหมคะ เราสามารถน้ำตาไหลได้เลยนะ กับคนที่แบบเรารู้สึกว่าแบบ คือเหมือนจะเป็นพลังเสียงที่แบบพระเจ้าให้มาหรือเปล่าอ่ะ คือมันทำให้เราสามารถน้ำตาไหลออกมาได้เองโดยอัตโนมัติ โดยที่สมองไม่ได้คิดอะไรอยู่เลย มันเหมือนเป็นความแบบซาบซึ้ง แล้วก็เป็นความรู้สึกแบบ ทัชมากๆกับสิ่งที่เป็นน้ำเสียงที่เขาร้องออกมา ไม่ได้ทัชกับเนื้อหาด้วยนะ ทัชกับเสียงที่เขาเปล่งออกมา เออ อันนี้มันก็จะเป็นลักษณะง่ายๆละกันค่ะ สำหรับคนที่เป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษ ทีนี้เท่าที่ฟังมันก็ดูไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรใช่ไหมคะ แต่ว่าในหนังสือเนี่ยเขาก็บอกว่าคนที่เป็นคนอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษอะค่ะ มักจะมีอาการไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ self-esteem ต่ำ เขาบอกว่ามันมักจะเกิดมาจากการที่รู้สึกว่าตัวเองอะมีข้อบกพร่องหรือว่าแตกต่าง เออ แล้วมันจะยิ่งทำให้สิ่งนั้นนะมันแย่ลงเมื่อเราเจอคำวิจารณ์คำตัดสินในเรื่องนั้นๆที่เหมือนมันเป็นปมของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย มันก็จะยิ่งรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเอง หนังสือค่ะก็มีวิธีเหมือนกันในการที่จะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงให้มันดีขึ้น หลักๆก็คือหลักการของการรักตัวเองค่ะ เล่มนี้ก็ให้ step ไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยว่า step ของการรักตัวเองเพื่อเยียวยาความไม่มั่นใจ ความที่เรารู้สึกขาดคุณค่าในตัวเองเนี่ย เราจะต้องทำยังไง ก็จะมีอย่างแรกก็คือเรื่องของการหยุด compare ตัวเองกับคนอื่น เพราะว่าพอเราเริ่มที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเนี่ย เราจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นคนไม่ดีเนาะ เออ ไม่ดีพออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มรู้สึกอ่อนไหวกับปมต่างๆเหล่านั้นน่ะนะคะ หนังสือก็บอกว่าก็จงรักตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น เพราะว่าทุกคนก็มีความสมบูรณ์แบบในแบบที่ตัวเองเป็น step ที่สองก็คือเลิกที่จะตัดสินตัวเอง เลิกที่จะวิจารณ์ตัวเอง คือแบบพอเรารู้สึกว่าเราเริ่มกังขาในตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ดีพอ ฉันไม่ประสบความสำเร็จมากพอ สิ่งเหล่านี้มันก็จะยิ่งทำลายความเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็คุณค่าในตัวเองลงไปได้อีกนะคะ step ที่สามก็คือรู้จักที่จะเห็นอกเห็นใจตัวเองมากขึ้น ง่ายๆเลยเวลาที่เราแบบเจอสถานการณ์ยากๆใช่ป่ะ หรืออะไรที่แบบเป็นปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะลองถามตัวเองดูนะคะว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเพื่อน เราจะบอกให้เพื่อนทำแบบที่เราทำกับตัวเองไหม ถ้าคำตอบว่าไม่อ่ะ เออ ก็อาจจะลองมอง solution ที่เราจะบอกเพื่อนนะคะ เราจะได้เห็นความใจดีของตัวเองที่เราให้กับตัวเองมากขึ้น ข้อที่สี่ค่ะ ก็คือการฝึกที่จะให้อภัย คือให้อภัยทั้งคนอื่น ให้อภัยทั้งตัวเราเอง คือที่หนังสือเขาบอกก็คือว่าเรื่องเนี้ยมันสำคัญที่จะบอกว่าการให้อภัยใครสักคนน่ะ มันไม่ได้หมายความว่าเราจะโอเคกับเรื่องที่เขาทำ คือถ้าเขาทำไม่ดีกับเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะยินยอมหรือยอมรับในเรื่องนั้น แต่การให้อภัยในบริบท นี้มันหมายความว่าเราเองจะไม่ยินดีที่จะพกพาความเจ็บปวดที่เขาเป็นผู้ก่อขึ้นติดตัวอีกต่อไปแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเรา let go ได้แบบนี้เนาะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกโล่งขึ้นมากๆ ข้อที่ห้าก็คือการรู้จักที่จะปฏิเสธโดยที่ไม่รู้สึกผิด คือคนที่เป็นคนอ่อนไหวง่าย มักจะมาพร้อมกับ self esteem ที่ค่อนข้างน้อย เราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่มั่นใจในคุณค่าของตัวเอง มันก็เลยยากกับเราในการที่จะปฏิเสธคนอื่น เราก็เลยมักจะให้ความช่วยเหลือยื่นมือไปช่วยในทุกๆคำร้องขอ ทีนี้การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธโดยที่ไม่รู้สึกผิดอะค่ะ มันอาจจะมีเคล็ดลับง่ายๆอย่างที่หนังสือบอกไว้เนี่ย แค่ถามตัวเองว่าอยากทำหรือเปล่า อืม ในสิ่งที่มีคนขอมาเนี่ยเราอยากทำไหม หรือว่าเรารู้สึกว่าเราควรต้องทำไหม ถ้ามันเป็นอยากหรือว่ามันเป็นควร อ่ะโอเค มันก็อาจจะตกลงที่จะทำ แต่ถ้ามันเป็นอยากหรือมันเป็นควรโดยมาจากสารตั้งต้นที่มันเป็นความคาดหวังของคนอื่นอะ ไม่ใช่ความอยากจากตัวเราเอง อันเนี้ยเราก็ควรที่จะเลือกปฏิเสธคำร้องขอนั้นไปนะคะ ขั้นตอนที่หกก็คือการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกมาค่ะ คือบางทีอ่ะเรากดความรู้สึกที่เรารู้สึกไม่ดีเอาไว้ มันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์ที่จะทำให้เราเองรู้สึกดีขึ้น หรือว่าไม่ได้เป็นประโยชน์กับคนอื่นๆที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับเราอะนะคะ เพราะฉะนั้นการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาเนี่ย มันก็น่าจะช่วยทำให้เรามี self esteem ที่ดีขึ้น คือวิธีการที่จะ express ความรู้สึกของเราออกไปเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปพูดกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่ว่าแบบ เฮ้ย แกมันเป็นคนไม่ดี ทำให้ฉันรู้สึกไม่ดี เออ แต่ว่ามันเป็นการพูดแฟกต์ออกไปว่า เออ ตอนนี้สิ่งที่เธอทำมันทำให้ฉันรู้สึกแบบนี้นะ เท่านั้นเอง เพราะว่าการที่เราแสดงความรู้สึกออกไปอะค่ะ มันจะทำให้เราได้รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของความรู้สึกนี้ เรายอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรา และเราก็ไม่ได้โทษคนอื่น เราแค่พูดเรื่องจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราเนาะ แล้วก็ยอมรับมันเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะของ solution ที่หนังสือได้ให้ไว้เนาะ มันยังมีประมาณข้อสองข้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับการที่จะทำให้ตัวเราเองผู้มีความอ่อนไหวง่ายเป็นพิเศษเนี่ย ได้มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ได้มีการรักตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีการมองคุณค่าในตัวเองได้ดีขึ้น ก็เล่มนี้นะคะ จะเป็นเล่มที่พลอยก็อยากจะแนะนำให้ได้อ่านกันมากๆ เพราะว่าเป็นหนังสือเล่มนึงเลยที่ทำให้เราได้รู้จักที่จะเข้าใจตัวเอง แล้วก็ยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็น เพราะหนังสือก็ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากๆนะคะ คือมันไม่ได้จำเป็นจะต้องพยายามที่จะเป็นคนแบบไหน หรือเอาตัวตนแบบไหนมาครอบความเป็นเรา หนังสือพยายามจะบอกว่าเราทุกคนมีคุณค่า ในแบบที่ตัวเองเป็นอยู่แล้ว พออ่านแล้วอะมันก็รู้สึกดีถ้าเราได้ work ไปด้วยกันเดินทางไปด้วยกันกับหนังสือนะคะ มันดีตรงที่ว่าทำให้เราอะรู้ว่าเออเราไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องพยายามทำอะไรให้ใครมาชอบเรา และเราสามารถที่จะมั่นใจในคุณค่าของตัวเราเอง แล้วก็คุณค่าที่เราพยายามจะสร้างออกไปให้กับโลกใบนี้ ที่สำคัญคือมันดีที่เราจะได้ดูแล แล้วก็รับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนได้รู้จักตัวเอง ได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น ยอมรับตัวเองในแบบที่ตัวเองเป็นได้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย